หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ไปเลยจ้ะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นเอ่อเป็นรางวัลที่เข้าชิงในสาขาของละครโทรทัศน์นะคะเป็นก็เป็นบทร้ายที่ได้มาจากสามีตีตาสายน้ำผึ้งนี่แหละค่ะ ก็ต้องขอบคุณสยามดาราค่ะ ขอบคุณเอ่อช่องสามกับพี่แอนที่ให้โอกาสจุ๋ยมารับบทดีๆแบบสายน้ำผึ้งขอบคุณพี่แอลขอบคุณแฟนคลับที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปบทบาทไหน จะเป็นนางเอกนางร้ายเขาก็ต้อนรับเราเสมอค่ะ
เออยังมีบทร้ายๆติดต่อเข้ามาให้รับเล่นอยู่ไหมคะ
มันจะไม่เป็นร้ายแบบนั้นแล้วค่ะ ก็จะมีบทอื่นๆ บทบทแบบอาจจะร้ายด้วยดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่ถ่ายทำอยู่ก็จะเป็นฝันเฟื่องจะเป็น romantic comedy อันนี้ก็จะเบาๆ
สลับพักบ้าง
พักบ้างเพราะว่าบทสายน้ำผึ้งเนี่ยต้องยอมรับว่าจุ๋ยเหนื่อยจริงๆ แล้วแบบข้างในมันมันเหมือนต้องมันต้องใช้เยอะอะในแต่ละวันคือบางทีมันมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากค่ะ
อืม อ่ะพี่จุ๋ยอย่างล่าสุดเห็นมีคนบอกว่าพี่จุ๋ยเขาไปคุยกับพี่ตุ๊กตากันตนาแล้วเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อจริงๆเร็วๆนี้เอ่อยังนะคะคือมีช่วงที่จุ๋ยทำธุรกิจอ่าออกสินค้ามาหลายๆตัวอะไรเงี้ยจุ๋ยก็จะแบบเหมือนพี่ตาเป็นผู้ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่จุ๋ยแบบเคารพรักจุ๋ยก็จะเข้าไปไหว้ปกติปีใหม่แล้วก็เอาของไปให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยได้คุยกันเรื่องเอ่องานบ้างเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ พี่ตุ๊กตามีแง้มๆมาไหมคะว่าจะป้อนละครให้
มีพูดคุยว่าถ้ามีโอกาสก็เอ่ออยากมาร่วมงานกันอะไรเงี้ยจุ๋ยคือจุ๋ยยินดีอยู่แล้วค่ะถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาที่ตรงกันลงล็อกกันนะคะแต่ว่าเรื่องในอนาคตอันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
เออการกลับไปบ้าน
เร็วๆนี้มีไหมครับพี่จุ๋ยละคร
เร็วๆนี้เอ่อหลังจบ Exact คงคงเป็นเรื่องอื่นนะคะคงไม่ใช่ค่ะ
จะถามถึงโปรเจกต์นิดนึงค่ะกับที่ว่าเราจะไปร่วมกับต่างชาติ ที่ว่าอะไรนะถ่ายถ่ายแบบ
อ๋ออ๋อจริงๆแล้วเราก็จะมีเอ่อคนที่เหมือนคอยช่วยเหลือในเรื่องโปรเจกต์นี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์ในการถ่าย photobook อะนะคะกับช่างภาพมือหนึ่งของเมืองไทยเลยค่ะก็เร็วๆนี้คงได้ดูกันจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เกิดมาจากเอ่อความชอบในแฟชั่นนะคะแล้วก็ร่วมกันทำอะไรดีๆกันเหมือนแบบหาเป็นเอ่อเป็น charity หาเงินช่วยเหลือ อะไรต่างๆใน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 สังคมที่ด้อยโอกาสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นของคนไทยค่ะ
เออมีดาราร่วมกี่คนคะ
จุ๋ยเป็นเล่มแรก
อ่า
จุ๋ยเป็นเล่มแรกแล้วก็เอ่อจะช่วยเขาในการที่ทำเหมือนทำเกี่ยวกับโปรโมทหรืออะไรเงี้ยต่อๆไป
แนวไหน
เนี่ยหลายแนวมาก มีบ้างมีบ้างที่เซ็กซี่แต่ว่าที่จุ๋ยเลือกว่าเซ็กซี่อันเนี้ยเพราะว่ามันสมเหตุสมผลแล้วแล้วก็ทีมงานที่เราไปเนี่ยเรามั่นใจแล้วเราก็เชื่อมือค่ะแล้วก็เจอกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วช่างภาพก็แบบเก่งอ่ะมันมันไม่ได้ออกมาเซ็กซี่แบบยั่วยุอะไรเงี้ยเป็นเซ็กซี่แบบศิลปะนิดนึง
มีแผนถ่ายเมื่อไหร่คะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะน่าจะถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเป็นปลายปีนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็จะน่าจะจัดงานแล้วก็ฝากเชิญพี่สื่อมวลชนแล้วก็อยากให้แบบช่วยกันเพราะว่าเอองานนี้เป็นงานแบบการกุศลจริงๆ
เตรียมรับมือกระแสยังไงบ้างครับพี่จุ๋ยเพราะว่าเผื่อหลายคนไม่เข้าใจว่ามันจะ
ไม่มันมันไม่ใช่เซ็กซี่อย่างเดียวค่ะมันเป็นเหมือน photobook มันก็จะมีหลากหลายสไตล์แล้วแต่ว่า location นั้นๆเป็นยังไงแต่ถามว่าเราก็โตมาจนเรามีวิจารณญาณมาระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราคิดว่าเอ่อสิ่งที่เราทำไปเราไม่ได้ทำแล้วแบบเสียหายเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยที่เราจะช่วยกันช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยมันมันมันมีแต่เรื่องดีๆอยู่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ อันนี้เป็นการกุศลไม่ได้ค่าตัว
สำหรับจุ๋ยๆได้แต่ว่าเงินรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเป็นการกุศลทั้งหมดค่ะ
ว่าได้สิบล้าน
ฮะ
จริงหรือเปล่า
ถ้าถึงเนี่ยหนูก็รวยไปแล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นการกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่าตัวก็คือหายเหนื่อยแต่ว่าเราเองเนี่ยหลังจากที่เราไปรู้เอ่อวัตถุประสงค์ของการทำงานนะคะเราลงแรงลง เหมือนช่วยเหลืองานเนี้ยมากกว่าสิ่งที่เราได้ได้ได้ทำงานแล้วก็ได้รับค่าตัวมันมันแบบไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ยจุ๋ยก็ช่วยต่อค่ะ
ยืนยันไม่ถึงสิบล้านเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึงค่ะถึงก็ดีสิ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากเหมือนเดิมแป๊บหนึ่งเนอะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูป ปิดให้หน่อย
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่